สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญสิริพฤกษ์สุนทรชื่อเล่นชื่อโปโกะค่ะ มัธยมปลายนะคะ เรียนอยู่สายการเรียนวิทย์คณิตโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยค่ะ ปัจจุบันนะคะ ติดคณะจิตวิทยา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งก็เป็นคณะเป้าหมายอันดับหนึ่งที่เลือกไว้ค่ะ 3 ปีนะคะที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย ทั้งด้านการเรียนกิจกรรมโรงเรียนสนับสนุนเต็มที่ค่ะ คุณครูมาสเตอร์นะคะ มีความเป็นกันเองสามารถปรึกษาได้ แล้วก็เข้าใจนักเรียนมากๆเลย เป็น 3 ปีที่รู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆ แน่ๆคือได้ความรู้มิตรภาพจากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆนะคะ จากกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายคองไทยศรีลาเจริญนะครับ เรียนแผนก English Program แผนการเรียนคณิตวิทย์ ได้รับการเลือกศึกษาต่อที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผ่านรอบที่ 1 ครับ ซึ่งก็คือรอบ portfolio นั่นเองครับ สำหรับสิ่งที่ผมได้รับจากการเรียนที่นี่คือ ผมรู้สึกว่าตลอดระยะเวลาที่เรียนอยู่ที่นี่นะครับ บรรยากาศการเรียนการสอนเนี่ย คุณครูและทีมงานเขาเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของทางนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองครับ แล้วคุณครูและทีมงานเนี่ยก็นำข้อมูลเหล่านั้นไปปรับปรุงให้การเรียนการสอนทันต่อเหตุการณ์นะครับ เพื่อนักเรียน ซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าปัจจุบันนี้ระบบการเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยครับ มันก็ปรับเปลี่ยนอยู่เสมอในแต่ละปี เพราะฉะนั้นการเรียนการสอนก็ต้องถูกดีไซน์และปรับเปลี่ยนให้ทันต่อเหตุการณ์ มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับนักเรียนนะครับ ครับ สุดท้ายนี้สำหรับผม ผมขอบอกว่าผมรักโรงเรียนมงฟอร์ตครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมพัตเตอร์นะครับ นายเดชพิสิทธิ์จารุกรอภิวัฒน์ตอนนี้ผมเพิ่งจบการศึกษาจากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย ปีการศึกษา 2563 แผนการเรียนศิลป์จีนครับ และตอนนี้ผมกำลังศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม เอกการแสดงและการกำกับการแสดงภาพยนตร์ครับ ถ้าให้ผมพูดถึงโรงเรียนมงฟอร์ตนะครับ อย่างแรกเลยนะครับคือโรงเรียนมงฟอร์ตเป็นโรงเรียนที่มีสายการเรียนที่หลากหลาย แล้วก็เยอะมากครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นวิทย์คณิต gifted ต่างๆไม่ว่าจะเป็น gifted ไทย gifted อังกฤษอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ศิลป์มากมายเลยครับ เช่นศิลป์จีนศิลป์ญี่ปุ่นศิลป์ฝรั่งเศสนะครับ อีกทั้งโรงเรียนมงฟอร์ตนะครับยังมีอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัย มีหลักสูตรที่ตอบโจทย์กับนักเรียนที่กำลังเตรียมตัวที่จะสอบเข้าในระดับอุดมศึกษา หรือมหาวิทยาลัยนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับยังมีสภาพแวดล้อมในโรงเรียนที่ดี ทั้งภายในห้องเรียนแล้วก็บริเวณโดยรอบโรงเรียนครับ รวมถึงบรรยากาศภายในโรงเรียนก็อบอุ่นมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของครูต่อนักเรียน หรือเพื่อนๆร่วมชั้น เพื่อนๆร่วมห้องนะครับ และอย่างสุดท้ายเหรอครับคือ ในโรงเรียนมีต้นไม้เยอะมากครับร่มรื่นมากๆครับ สุดท้ายนี้นะครับจะขอฝากประชาสัมพันธ์กับน้องๆทุกคนที่กำลังตัดสินใจที่จะเลือกเข้าศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ใครที่สนใจนะครับก็สมัครเข้ามากันเยอะๆครับ แล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมงฟอร์ตด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเนเน่นะคะณัฐภาพันธ์ของใสมาจากศิลป์การเรียนภาษาญี่ปุ่นค่ะ สอบติดมหาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ คณะสังคมสงเคราะห์ค่ะ ถ้าถามว่าโรงเรียนมงฟอร์ตนะคะ ได้ให้อะไรกับเราบ้าง อย่างแรกเลยก็คงจะเป็นความรู้ค่ะที่ให้ความรู้เราทั้งในด้านการเรียนแล้วก็การใช้ชีวิตค่ะ แล้วก็ทำให้หนูนะคะ มีวินัยในตัวเองมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะคะ ก็คือการที่เราได้มีโอกาสที่ได้เจอเพื่อน ได้เจอคุณครูที่ดีนะคะ ที่เขาคอยช่วยเหลือ support เรามาตลอดทั้งในด้านการเรียนการสอบหรือว่าเรื่องงาน รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ ในรั้วโรงเรียนค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธรรมนูญราช ชื่อเล่นบอสซี่ มาจากสายการเรียนศิลป์คำนวณ มหาลัยที่ติด มหาลัยเชียงใหม่ คณะบริหารธุรกิจ สิ่งที่โรงเรียนได้ให้กับผม โรงเรียนได้ให้การเรียนที่ดี และให้สังคมที่ดีครับ ในโรงเรียนนั้นมีบรรยากาศที่เหมาะกับการเรียน และทำให้ผมได้พบเจอกับเพื่อนๆ ที่ทำให้ผมมีความสัมพันธ์ที่ดี และเหมาะกับการเรียนครับ อีกทั้งโรงเรียนยังมีพร้อมทั้งเทคโนโลยีและสิ่งอำนวยความสะดวก ทำให้เราได้สามารถได้เรียนได้ดีที่มากขึ้นครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกมลลักษณ์เทพวงศ์ จบการศึกษาจากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย ปีการศึกษา 2563 ค่ะ เป็นเด็ก 64 นะคะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาพูดถึงผลงานการแข่งขันที่หนูได้ไปแข่งขันระหว่างการศึกษาอยู่ที่โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยค่ะ โดยผลงานหลักๆของหนูนะคะ ก็จะมีอยู่ 4 ด้านด้วยกันค่ะ ด้านแรกก็คือ ผลงานด้านวิชาการ ด้านที่ 2 ด้านกีฬา ด้านที่ 3 ด้านดนตรี และก็ด้านที่ 4 ก็เกี่ยวกับการวิทยาการการสื่อสาร หรือว่าการทำหนังสั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ โดยผลงานทั้งหมดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ ด้านกีฬา ด้านดนตรี และก็ด้านทำหนังสั้นนะคะ ที่หนูได้ออกไปแข่งขันมาทั้งหมด ระหว่างการที่หนูได้เรียนศึกษาอยู่ที่โรงเรียนมงฟอร์ตเนี่ย ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการใช้เป็นผลงานในการยื่นพอร์ตเข้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์ ในรอบหนึ่งของโครงการเรียนดีโอลิมปิกค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หนูก็ขอขอบพระคุณโรงเรียน คุณครู และก็ผู้ปกครองที่คอยสนับสนุนหนูมาตลอด ในการเดินทางในสายนี้ และก็การศึกษาในโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย จนหนูได้ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ